นี้เป็นร่องน้ำนะครับ กว้างอยู่ที่สามเมตรนะครับ ลึกอยู่ที่เมตรห้าสิบนะครับ ขุดดินจากคลองไส้ไก่นะครับ ขึ้นมาถมทำเป็นคันล้อมนะครับ แล้วก็มีทำหลุมขนมครกนะครับ มีทำหลุมขนมครกไว้ตามมุมนะครับ ตามหลังคันนะครับ กว้างอยู่ที่สามเมตรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีทำตะพักเอาไว้นะครับ ตะพักกว้างประมาณเมตรถึงเมตรห้าสิบนะครับ บริเวณตรงนี้ก็เป็นคลองไส้ไก่นะครับสวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ คลิปนี้ผมพามาอัปเดตหน้างานลูกค้าที่จังหวัดนครปฐมนะครับ อยู่ที่อำเภอบางเลนนะครับ พื้นที่ขนาด สี่ไร่นะครับ ก็วันนี้เรากำลังไล่เก็บบริเวณด้านหน้าก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่เราทำงานนะครับ คลิปนี้ก็จะเอามาอัปเดตให้ดูกันนะครับว่าเราทำอะไรกันบ้างในพื้นที่แปลงนี้นะครับ เริ่มจากบริเวณด้านหน้าที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นคันล้อมนะครับ กว้างอยู่ประมาณสามเมตรนะครับ แต่ตรงนี้มันจะแลดูกว้างหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมทำ slope ให้ไปรับกับพื้นถนนนะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นถนนนะครับ เพราะฉะนั้นเราแต่ง slope มันเลยทำให้ตัวนี้แลกว้างกว่าสามเมตรนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้สูงอยู่ที่เมตรสามสิบนะครับ เหตุผลที่สูงเมตรสามสิบเพราะว่าบริเวณตรงนี้เป็นถนนลูกรังอยู่นะครับ เดี๋ยวต่อไปเขาอาจจะเทคอนกรีต เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาเทคอนกรีตถนนมันอาจจะสูงขึ้นมา ตรงนี้เราก็ทำรองรับอนาคตไว้แล้วนะครับ ถัดมาบริเวณภายในนะครับ ก็จะเป็นคันล้อมกว้างสามเมตรเช่นเดิมนะครับ แต่ว่าสูงเพียงแค่หนึ่งเมตรนะครับ ใช้ดินจากการขุดคลองไส้ไก่นะครับ ตัวนี้เป็นร่องน้ำนะครับ กว้างอยู่ที่สามเมตรนะครับ ลึกอยู่ที่เมตรห้าสิบนะครับ ขุดดินจากคลองไส้ไก่นะครับ ขึ้นมาถมทำเป็นคันล้อมนะครับ แล้วก็มีทำหลุมขนมครกนะครับ มีทำหลุมขนมครกไว้ตามมุมนะครับ ตามมุมนะครับ แล้วก็มีการฝังท่อนะครับ ฝังท่อเพื่อเอาน้ำจากคลองสาธารณะด้านนอกนะครับ ปล่อยน้ำเข้ามาในพื้นที่นะครับ ตรงนี้ก็พอขุดเสร็จก็มีน้ำเข้ามาเลยนะครับ อันนี้จะเป็นข้องอนะครับ ข้องอเนี่ยเราตอนเราซื้อท่อเนี่ยนะครับ เราก็จะสั่งข้องอมาให้ด้วยนะครับ ก็จะมีข้องอตัวนี้แล้วก็ตัวท่อตัดไว้ให้แบบนี้นะครับ เอามาต่อเพื่อที่จะใช้เปิดปิดน้ำนะครับ ไม่ให้น้ำเข้าหรือจะเอาน้ำเข้าอย่างเงี้ยนะครับ ให้เราบิดข้องอเอานะครับ ส่วนบริเวณภายในเนี่ยนะครับ เดิมเนี่ยเป็นพื้นที่เรียบนะครับทำนาดั้งเดิมนะครับแล้วก็ไม่ได้มีคนมาทำนาอะไรมันก็จะเป็นพวกต้นปืออะไรพวกนี้นะครับขึ้นมานะครับตอนนี้เจ้าของที่เขาก็เคลียร์ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เหลือภายในตรงนี้นะครับเขาก็จะปล่อยเอาไว้ให้เป็นเป็นปุ๋ยนะครับเขายังไม่ทำอะไรนะครับหลังคันนะครับกว้างอยู่ที่สามเมตรแบบนี้นะครับแล้วก็มีทำตะพักเอาไว้นะครับตะพักกว้างประมาณเมตรถึงเมตรห้าสิบนะครับบริเวณตรงนี้ก็เป็นคลองไส้ไก่นะครับก็ไอตัวตะพักตรงนี้นะครับหลายๆที่ก็จะปลูกพวกกล้วยมะพร้าวมะละกอนะครับก็จะปลูกแซมๆไปแล้วก็พวกตะไคร้เนี่ยนะครับหลายๆที่จะปลูกแบบนั้นกันนะครับหรือใครจะปลูกไม้ใหญ่ก็ได้นะครับแต่ว่าพวกไม้ใหญ่เนี่ยจะไม่ได้ปลูกตรงกลางจะปลูกมาทางค่อนข้างตรง slope คันเนี่ยนะครับเพราะว่าอนาคตต้นไม้ใหญ่ ตัวลำต้นมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเขาก็กลัวมันจะติดน้ำมากไปเขาก็จะมาไว้ริมๆกันนะครับอันนี้บริเวณด้านมุมนะครับด้านท้ายก็จะมี หลุมขนมครกแบบนี้เหมือนกัน นะครับเป็นหลุมขนมครก นะครับ ถัดมานะครับทางบริเวณด้านท้ายที่ดินนะครับก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับรูปทรงรูปปลานะครับเป็นบ่อรูปทรงฟรีฟอร์มนะครับแล้วก็มีการฝังท่อตรงนี้นะครับเป็นการฝังท่อเพื่อที่จะดึงน้ำจากแปลงนานะครับพอดีลูกค้าเนี่ยเขารู้จักกับคนที่ทำนา ด้านหลังของที่ดินเขานะครับคนที่ทำนาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะต้องคอยขึ้นน้ำนานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้วางท่อทิ้งไว้ได้เลยเดี๋ยวพอเขาขึ้นน้ำนาเนี่ยถ้าเกิดว่าน้ำในบ่อเราแห้งเขาก็จะได้เปิดวาล์วอันนี้ให้นะครับแล้วก็น้ำก็จะได้เข้ามาเติมได้นะครับอันนี้ก็เป็น พื้นที่ที่ติดกันนะครับเขาก็แนะนำมาเราก็เลยฝังแบบนี้ให้เลยนะครับแล้วก็มีการทำฝายชะลอน้ำแบบนี้นะครับใส่ฝายชะลอน้ำเอาไว้นะครับจะสังเกตว่าน้ำก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ล้นลงมาแล้วก็วิ่งไปนะครับแล้วก็เติมเข้าไปในบ่อน้ำ นะครับบ่อลูกนี้นะครับมีขนาดอยู่ที่ประมาณงานกว่าๆนะครับงานกว่าๆเกือบๆสองงานนะครับแล้วก็ความลึกของบ่ออยู่ที่ประมาณสี่เมตรนะครับก็ลูกค้าเขาอยากได้ความลึกประมาณเท่านี้นะครับดินทั้งหมดนะครับก็จากบ่อเนี่ยก็ขึ้นมาทำคันส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็เอาไปทำโคก นะครับ ตัวนี้ก็เป็นคันนะครับ ก็มี สันคันแบบนี้นะครับแต่งแบบนี้แล้วก็มีตะพักกว้างแบบนี้อย่างที่บอกนะครับตัวตะพักส่วนใหญ่ก็ปลูก พวกมะพร้าวนะครับ บรรยากาศดีนะครับที่รอบๆเนี่ยก็จะเป็นวิวทุ่งนานะครับเป็นวิวทุ่งนาล้อมรอบเลยนะครับ เป็นทุ่งนาล้อมรอบสามด้านนะครับอีกด้านหนึ่งก็เป็น สวนป่านะครับเจ้านั้นเขาก็ปลูกป่าไว้อยู่แล้วนะครับวิวค่อนข้างดีเลยนะครับ ถัดมานะครับบริเวณด้านนี้นะครับก็เป็นคลองไส้ไก่เหมือนกันนะครับก็จะถูกเชื่อมกับบ่อน้ำนะครับแล้วก็มีตัวฝายน้ำล้นแบบนี้เหมือนกันนะครับเหมือนตรงนั้นเลยนะครับเป็นฝายน้ำล้นตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นลูกค้า request มานะครับอยากได้แบบนี้นะครับแล้วก็บริเวณริมด้านข้างนะครับเราทำไม่ถึงตัวหลักเขตดีนะครับเพราะเดี๋ยวลูกค้าเขาจะทำรั้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยอยากให้เราเอาดินเอาฐานคันคันล้อมเนี่ยนะครับเข้ามาข้างในหน่อยนะครับไม่ต้องให้มันติดแนวเขตมากเผื่อเวลาปักเสารั้วแล้วเนี่ยดินจะได้ไม่ไหลไปหาที่ข้างเคียงจะได้ไม่มีปัญหากันอันนี้เราก็ทำให้แบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนภายในนะครับก็ ไม่ได้ทำอะไรนะครับปรับพื้นที่เรียบนะครับแล้วก็มียกร่องสวนนะครับบริเวณด้านนี้ก็จะยกเป็นร่องสวนจำนวนสองร่องแล้วก็สามหลังคันนะครับหลังคันกว้างอยู่ที่ประมาณห้าเมตรนะครับสูงประมาณห้าสิบเซนนะครับ ตัวหลังคันนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับปลูก พวกผลไม้นะครับผลไม้แล้วก็พวกผักสวนครัวต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะมีร่องน้ำนะครับโดยการขุดร่องน้ำตัวนี้นะครับกว้างประมาณสองเมตรนะครับลึกประมาณ เมตรห้าสิบ ถัดมานะครับบริเวณด้านนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับกว้างอยู่ที่ประมาณสี่เมตรนะครับความสูงนะครับอยู่ที่ประมาณเมตรสามสิบนะครับเดิมตอนแรกเนี่ยจะจะสูงประมาณเมตรหนึ่งนะครับแต่ว่าดินเนี่ยเนื่องจากมันเป็นดินเหนียวนะครับค่อนข้างที่จะถมดินออกนะครับก็เลยทำให้ได้ปริมาณความสูงเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณสามสิบเซนนะครับก็เลยกลายเป็นสูงเมตรสามสิบรับกับบริเวณคันด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นทางเข้ากว้างสี่เมตร นะครับแบบนี้นะครับตอนเวลาเราเก็บงานเนี่ยนะครับเราก็จะโรยปูนขาวนะครับแล้วก็เก็บ สันคันมันก็จะออกมาตรงแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวโคกนะครับแล้วก็มีการทำทางลงนะครับตรงนี้จะเป็น slope นะครับเพื่อที่จะให้รถหรือคนนะครับสามารถเดินลงได้ง่ายๆนะครับเพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็น slope แบบนี้นะครับเวลาเดินลงเนี่ยอาจจะลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเลยนะครับลูกค้าก็เลยขอให้ทำ slope แบบนี้ตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นสันคันนะครับใช้ปูนโรยแล้วก็ดึง slope นะครับมันก็จะออกมาเรียบร้อยนะครับงานก็จะเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวตัวโคกเนี่ยลูกค้าก็จะเอาเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับเอามาตั้งนะครับก็จะเป็นตัวโคกนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นขนาดโคกให้นะครับว่ามีขนาดกว้างคูณยาวเท่าไหร่นะครับพอดีผมจำไม่ได้นะครับแต่ว่าความสูงของตัวโคกเนี่ยอยู่ที่เมตรห้าสิบนะครับก็จะสูงโด่งขึ้นมาเลยนะครับจะสูงโด่งกว่า บริเวณคันล้อมนะครับ เพราะเดี๋ยวพอมีบ้านมีอะไรเนี่ยบ้านก็จะยกพื้นขึ้นอีกประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับ ก็จะสูงแล้วก็มองดูเห็นวิวทิวทัศน์โล่งๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ผมจะพาไปดูหน้างานแปลงไหนต่ออย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีหน้างานอยู่หลายจังหวัดนะครับ เดี๋ยวเสร็จตรงนี้เราก็จะขึ้นไปที่นครราชสีมานะครับอำเภอปักธงชัยนะครับ แล้วก็มีที่ด่านขุนทดนะครับ แล้วก็มีบุรีรัมย์นะครับโซนภาคอีสานนะครับ ใครอยู่แถวนั้นก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ โซนภาคกลางนะครับ ก็ยังคงอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับ มีสุพรรณบุรี มีราชบุรีนะครับ มีกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ ตอนนี้มีที่อุทัยธานีนะครับ อุทัยธานี แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้มีจังหวัดพิจิตร นครสวรรค์ ก็ที่นครนายกเราก็ยังทำไว้อยู่นะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.